โอ้ นี่อยู่ แยกไฟแดงเคหะบางพลีนี่ยัง ควันยังไม่จางหายนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุที่เมื่อคืนประมาณตีสาม บอกว่าตีสามโรงงาน เอ่อเกี่ยวกับพวกพลาสติกหล่อลื่น พวกนี้เขาบอกระเบิดเมื่อคืนตีสามช่วงตีสาม คาดว่ายังยังดับยังไม่ได้ครับควัน ควันยังขึ้นอยู่เลยดำดำอยู่เลยเห็น พอดีจะไปแถวแถวนั้นแหละครับแถวแถว บางนาตราด แถวกิ่งแก้วพอดี ยังฟันอยู่ครับยังฟันอยู่ โอ้แสดงว่าระเบิดรุนแรงแล้วนะ ตอนนี้ผมอยู่ ถนนบางนาตราดกมที่ยี่สิบ ยี่สิบสามนะครับ
ประชาชน ศูนย์อพยพช่วยเหลือประชาชน จะตั้งอยู่ที่อบตบางพลีหลังเก่านะครับ เพื่อนสมาชิกแจ้งเข้ามา ช่วงนี้นายอำเภอได้สั่งอพยพ ผู้ที่อยู่อาศัยในรัศมีห้ากิโลเมตร
ตลาดขาออกมุ่งหน้าชลบุรี หลักกิโลเมตรที่ยี่สิบบวกสามร้อย ช่องทางคู่ขนาน เบี่ยงออก มีอุบัติเหตุนั่งส่วนบุคคลสองคันครับตำกันไม่มีผู้บาดเจ็บครับกีดขังกีดขวางการจราจร เลนกลาง
ทราบความครับรับแจ้งใจโคทุโกอัลฟาเอ็กซเรย์ปาป้าแจ้งถนนบางนาตราดกิโลกิโลเมตรที่สิบบวกสามร้อยเลนคู่ขนาน ช่องทางกลางมีรถเก๋งเฉี่ยวชนกันอยู่เพื่อนๆท่านใดผ่านจุดดังกล่าวใช้ความระมัดระวัง ขอบคุณครับ
เป็นกมที่ยี่สิบบวกสามร้อยนะครับยี่สิบบวกสามร้อย
ครับกมที่ยี่สิบบวกสามร้อยถูกต้อง
ถูกครับถูก
เราทราบความแก้แก้ไขนะครับเป็นกมยี่สิบบวกสามร้อยเป็นเลนคู่ขนาน รถยนต์นั่งส่วนบุคคลกับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลเฉี่ยวชนกันอยู่เพื่อนๆผ่านจุดดังกล่าวใช้ความระมัดระวังขอบคุณครับ
เจ็ดสิบสามครับสอบถามนะครับกรณี เหตุเพลิงไหม้สถานการณ์เป็นไงบ้างครับ
ครับยัง ควบคุมเพลิงไม่ได้ครับแต่เพลิงควบคุมเพลิงได้แต่ อยู่ในวงจำกัดแต่ว่ายังไม่ดับสนิทครับ
ทราบครับเดี๋ยวขอกลับไปเตรียมอุปกรณ์สักครู่ครับสนับสนุนในที่เกิดเหตุ
ครับรับทราบข้อความ Echo Two Four Alpha X-ray Papa มันเป็นโรงงานสารเคมีอะท่านคงจะยากอยู่อะ
ต้องใช้น้ำยาโฟมอย่างเดียวครับน้ำเอาไม่อยู่ ผมว่าเขาแจ้งมาขอ เฮลิคอปเตอร์จากสพวัดเมืองนะครับ
ครับครับถูกต้องครับถูกต้อง เพราะว่า อย่างที่เราทราบกันนะท่านมันเป็นนี่ต้องใช้น้ำยาโฟมอย่างเดียวน้ำแป๊บเดียวก็พุ่งขึ้นมาอีก
ทราบครับเพราะ สมาชิกในทีมบรรเทาผมเขา สั่งให้ถอนจากตรงนั้นออกหมดแล้วไม่ให้ใช้น้ำรอเฮลิคอปเตอร์เดียวทราบเจ็ดสิบสามครับ
ครับต้องขอบคุณครับ Echo Four Alpha X-ray Papa Hotel Sierra Alpha Mike สี่สิบสาม Hotel Sierra Alpha Mike สิบหนึ่งศูนย์หก
Hotel Sierra Alpha Mike Echo Two Zero Whiskey India
Echo Two Zero ใดครับเรียนเชิญครับ
Echo Two Zero Whiskey India
Echo Two Zero Whiskey India เชิญครับ
ผมจะผ่าน หน้าโฮมโปรได้ไหมครับ ผมมาจากบางนา ขาเข้า จะไปยูเทิร์นแถวนั้นน่ะ แล้วก็ผ่านหน้าโฮมโปร ผ่านผ่านแมคโคร
ถนนบางนาตราดถูกต้องไหมครับ
ใช่ใช่
ครับอุบัติเหตุเกิดอยู่กมยี่สิบครับ
ทราบทราบเห็นบอก ปิดจราจรเลี้ยวซ้ายเข้าซอยกิ่งแก้ว ต้องต้องใช้ทางคู่ขนานหรือว่าทางช่องทางด่วน
ครับน่าจะใช้ช่องทางด่วนนะท่านจะดีที่สุด
เพราะว่าโรงงานที่ผมจะไปเขาก็อยู่เขตเขตแถวกมสิบสาม
ครับครับเราทราบข้อความเหตุเกิดตั้งแต่ตีสามเมื่อคืนนี้แล้วมันเป็น โรงงาน ผลิตพวกโฟม ต่างๆเป็นเชื้อไฟอย่างดีเลย ผลิตพวกเม็ดโฟมต้องใช้สารเคมีอย่างเดียวครับถึงจะดับอยู่ น้ำก็ดับชั่วคราวเดี๋ยวพุ่งขึ้นมาอีก
รับทราบครับขอบคุณครับ ผมก็จะไปโรงงานโฟมกันคิวยูเจ็ดสิบสามครับ
ครับไว้เดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพครับเจ็ดสิบสาม Hotel Sierra One Alpha Mike สิบหนึ่งศูนย์เจ็ด
Hotel เอ่อ Hotel Sierra One Alpha Mike Echo Two Five India Zulu Bravo ครับ
Echo Two Five India Zulu Bravo เรียนเชิญครับ
ครับผมอ่าสืบเนื่องจากจุดเกิดเหตุนะครับ ที่ซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบเอ็ด นะครับ เมื่อกี้ผมผมใช้เส้นทางนี้พอดี อ่าผมผ่านมารถจะติดตั้งแต่เอ่อก่อนถึงโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้านะครับ ตอนนี้มาถึงกิ่งแก้ว ยี่สิบ กว่าแล้วก็ยังติดอยู่นะครับผม
เพื่อนสมาชิกแจ้งมาสักครู่ช่วงเวลาตราด มีการปิดการจราจรขามุ่งหน้าไปลาดกระบัง
รับทราบครับผม เดี๋ยวก็คงเป็นเส้นทางกลับเข้ากรุงเทพอะครับ น่าจะใช้เส้นนี้ครับผม
หวันดำเลย ดำแบบไม่มีขาว อาการของการไหม้สารเคมีนะ ตอนนี้อยู่บนสะพานกับรถกมสิบเอ็ดแล้วบางนาตราด
โคทูทูจูเลียตเดลต้าวิสกี้เชิญครับ ครับ คิ โอ เค ระดับสี่ เอพิเตอร์เจ็ดครับ Echo two two Delta Juliet Whiskey วันเดลเซวัน
ยังมองเห็นไกลอยู่ครับ นึกว่าเผาไฟกินรี